ครับผมสวัสดีครับ ผมธารธรนะครับ วันนี้มากับมีดพก เดินป่าล่าสัตว์ถลกหนังแล่เนื้อนะครับ ของยี่ห้อ Benchmade นะครับผม ไซส์ขนาด กลางๆนะครับผม ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวมาลองตัดกันดูก่อน แล้วก็ผมก็จะเท้าความให้ฟังอีกทีนะครับผม ตัวนี้นะครับผม ลองตัดกระดาษกันดูก่อนเลยนะครับ เหลี่ยมนี้น่าจะเห็นชัดนะครับ ก็กระดาษ A4 เนี่ยผมมาเอามาตัดครึ่งออก แล้วผมก็มาโค้งใส่กับตัวม้วนกระดาษรัดหนังสติ๊กไว้นะครับ ให้มันคงตัวนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวมาตัดกันเลยนะครับ ทรงสวยนะครับผม ด้ามจับโอเคเลยนะครับผม เว้าล่องเข้า นิ้วแล้วก็อุ้งมือนะครับ ตัดนะครับผม อ๋อมันนิ่มไปแล้วนะครับ โอเค ก็ คมนะครับ คมกริบอันนี้ คมโรงงานนะครับผม ผมไม่ได้เปิดคมอะไรเพิ่มนะครับ ก็มีอยู่นิดนึงที่ผมทำเพิ่มก็คือ ตัวเห็นเงาเงาตรงขอบนี่ใช่ไหมครับ ตรงที่ เป็นรอยเงาเงาสะท้อนแสงตรงปลายที่มันคมนะครับ ก็ไม่มีอะไรครับ ก็เอาหนังนะครับ บางท่านก็จะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะหนังอะไร หนังบ้านๆนี่แหละครับผม หนังอารมณ์เข็มขัดลูกเสือแบบด้านๆนะครับ หนังดิบๆเนี่ยนะครับ ลายที่เป็นขนนะครับ ไม่ใช่ทางเรียบนะครับ วางในที่ราบนะครับ ก็ ปัดมันลงไปเงี้ยนะครับผม แต่จริงๆมันต้องเรียบนะครับผม อันนี้ทำให้ดูเบาๆเฉยๆนะครับ กดถู พอกดถูปุ๊บเนี่ยมันจะขึ้นเงา พอขึ้นเงาความหมายก็คือเกสรมันก็จะเรียบขึ้นนิดหน่อย เป็นการจัดเกสรอีกรอบนึงนะครับ อันนี้ ดำด้านเป็นอารมณ์ลายด้านๆนะครับ โอเค เดี๋ยวมาตัดต่อนะครับ พอเราทำถูด้วยหนังหรือสะบัดด้วยหนังแล้วเนี่ยมันก็จะคมขึ้นมาอีกนิดนึง เป็นการเรียงเกสรที่ให้มันเข้าที่ แล้วก็เนียนขึ้นนะครับผม เบาๆช้าๆนะครับ ลูดๆถูๆนะครับผมไม่ได้ออกแรงอะไรเยอะนะครับ ใช้น้ำหนักของตัวมันเองแล้วก็ ให้มันลากเฉือนลงนิดๆนะครับ คมนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวหลอดดูดน้ำนะครับ น้ำหนัก เบานะครับแต่ว่าให้จังหวะที่ดีนะครับ สบายนะมากนะครับผม โอเคใครชื่นชอบทรงแบบนี้ก็หายากนะครับตัวนี้จริงๆตัวที่สวยของเขาเนี่ยคือ ใบดำแล้วก็ด้ามส้มนะครับแต่บ้านเราคงไม่นิยมนะครับผมก็เลยเอาใบดำด้ามดำมานะครับ ดูดุดันนิดนึงอันนั้นก็จะออกเป็นแนวแคมปิ้งเอาท์ดอร์ นะครับผมแล้วแต่ชอบนะครับแต่ผมมีแต่สีดำนะครับ โอเคต่อไป เดี๋ยวเราก็จะมาลอง เท้าความกันนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับสำหรับมีดตัวนี้นะครับ ก็เป็นยี่ห้อ Benchmade Copy from China นะครับเป็นสำเนาจีนนะครับผม รุ่นเนี่ย15006นะครับผม ชื่อรุ่นหรือรุ่นหรือสไตล์มันนะครับคือ Steep Country Hunter ถ้าแปลแบบ ผมแปลเองนะครับผมถ้าผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ ก็สำหรับผู้ล่า ที่ ใช้ในประเทศที่อยู่บนที่สูง อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ ใบเป็น stainless steel นะครับ CPM-S30V นะครับก็ไม่ธรรมดานะครับด้ามก็ดูเหมือนเป็นพลาสติกบ้านๆนะครับแต่จริงๆแล้วเป็นด้ามโพลิเมอร์นะครับผม ไม่ธรรมดาส่วนซองก็ ไม่ใช่ไข่เด็กนะครับเป็น เทอร์โมพลาสติก เทอร์โมพลาสติกก็ถ้าแปลเป็นไทยบ้านๆก็ พลาสติกขึ้นรูปร้อนนะครับผม ตัวเนี้ยเขาจะมีรูมาให้เฉยๆซองนะครับ อันนี้ผมมาเพิ่มให้เองนะครับมันจะได้ร้อยที่เข็มขัดได้แต่ปกติเขาจะไม่ร้อยกันนะครับเขาก็จะไป วางหรือเสียบในกระเป๋าเป้หรือกระเป๋าสะพายหรือ เหน็บเอานะครับผม เหน็บมาที่นี้หมายถึงสอดเสียบไปในซองหรืออะไรสักอย่างนะครับ ก็ผมจะแถมตัวนี้ให้นะครับผม ก็ถ้าต้องการก็ได้เดี๋ยวทักมาแล้วกันถ้าจะเอานะครับ ก็ใส่ได้อารมณ์นี้นะครับ ก็เป็นเข็มขัดทั่วไป ตัวคลิปล็อกเข็มขัดทั่วไปนะครับ อันนี้ก็จะพิเศษนิดนึงมันจะแข็งตรงที่ว่าไอ้ บั้งอันแรกเนี่ย มันจะติดมาเลยกับตัวคลิปนะครับ แสดงว่าเราก็ใส่สูงสุดได้ประมาณที่ ไม่ถึง2นิ้ว ตัวเนี้ยนะครับจะไม่ถึง2นิ้ว เพราะว่ามันติดไอ้ตัวที่มันเชื่อมเนี่ย แต่ข้อดีของมันสำหรับพวกนี้ก็คือมันก็จะแข็งขึ้นนะครับ เนี่ยนะครับไม่ถึง2นิ้วนะครับ ใครเอาไปใส่เข็มขัดหน้ากว้าง2นิ้วเต็มๆเนี่ยจะใส่ไม่ได้นะครับ ก็ต้องผมมีรุ่นที่ใส่2นิ้วได้ด้วยเหมือนกัน ครับผม ก็ ตัวนี้ก็จะมาใส่กั้นไว้ให้สำหรับ พอดีกับเข็มขัดที่ หน้ากว้างเล็กลงมานะครับ ก็จะมีให้2ชิ้นแบบนี้เลย ชุดน็อตนี่ก็จะมีพร้อมยางอย่างนี้มาให้เลยเหยียบตัวนี้เลยครับผม หรือว่าจะเปลี่ยนเป็นขนาดกว้าง2นิ้วก็ได้นะครับ ผมให้เท่ากันนะครับ แต่จริง2นิ้วจะแพงกว่านิดนึง นิดเดียว ไม่เท่าไหร่นะครับ เวลาตัวนี้ใส่เข้าไปก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กึ๊บ อยู่นะครับ ดึงก็แตะเบาๆตรงนี้นะครับ มันก็จะดีดได้แล้วนะครับ เก็บง่ายพกง่ายนะครับ ซองเนี่ยออกแบบ ซึมผ่านได้เลยนะครับ แล้วก็มีรูให้ไหลออกมาทั้งหมดนะครับ แล้วก็ โป่งๆนะครับ ให้มันแห้งได้เร็วนะครับ ส่วนใบ ก็จะมีเคลือบดำมาให้นะครับ ใบเคลือบออกมาสีดำเป็นลายเป็นคล้ายๆ stone wash ก็คือหินขัดนะครับผม ลายหินขัดจะเป็นมีลายเนียนๆผิวเหมือนลายหินที่เราขัดแล้ว หินอ่อนขัดแล้วนะครับผม ถ้าแปลความหมายผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ อันนี้ผมแปลเองนะครับผม เขา มีเรื่องเล่านิดนึงว่าจะไปเป็นเขาออกแบบมาสำหรับ ผู้ที่ต้องการมีด ติดตัวเพื่อการล่านะครับผม ในประเทศ เนี้ยก็คือประเทศอเมริกาเป็นต้นนะครับ ครับผม แล้วก็ยี่ห้อนี้ก็เป็นของอเมริกาอยู่แล้วนะครับ อันนี้สำเนาจีน Copy from China นะครับ ครับผม ออกแบบมาเพื่อพกพาสะดวกเบา คล่องตัวใช้งานง่าย เพื่อการล่าสัตว์ถลกหนัง ใช้แล่หนังออกได้ง่ายนะครับ ทรงใบออกมาให้ปาดเฉือน เสียบ ถลกรูดแล่ได้ดี อันนี้ อ่านตามที่แปลได้นะครับผม ส่วนด้ามเนี่ยก็เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าเป็นโพลิเมอร์นะครับ แล้วก็ มีลายมีเล่นลายคล้ายๆลายเพชรนะครับ แล้วก็ทำตัวสักๆนิดนึง มันก็ถามว่ามัน จับได้ไหมจับได้ก็จะลื่นนิดๆนะครับผมก็จะเป็นอารมณ์ของโพลิเมอร์เขาอยู่แล้วนิดๆนะครับผม ก็ไม่ได้มีปัญหาการใช้งานนะครับ เพราะว่ามันเป็น มีดที่ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะครับ จับอยู่มือดีครับ ทรงมีดก็เข้ามือดีนะครับ ควบคุมมีดได้บังคับมีดได้ดี ไปในทิศทางที่เราต้องการนะครับ ลูดปาดเฉือน ชำแหละเนี่ย จะไม่มีการสะดุดเขาออกแบบทรงมาเป็นอย่างนั้นนะครับผม ก็อารมณ์เขาเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เลย ผิวใบขอโทษทีนะครับ เขาเขียนมาในนี้เป็น คล้ายๆ อารมณ์ลายผ้าซาตินนะครับ แต่จริงๆแล้วผมดูแล้วมันจะเป็นพวก stone wash มากกว่านะครับ จะเป็นลายเหมือนหินแกรนิตที่ขัดแล้วนะครับผม โลโก้ชัดเจนนะครับมาดู กันนิดนึงนะครับ ออกแบบได้สวยนะครับ จับคล่องมือนะครับ อันนี้มันจะเงาๆหน่อยๆนะครับ เพราะผมลงน้ำมันไว้นะครับ ทั้งใบทั้งด้ามนะครับ ทั้งตัวเลย ลงทั้งซองด้วยนะครับ จริงๆก็จะออกแห้งๆด้านๆนะครับผม ก็คล่องตัวนะครับ ตวัดกลับมา เล่นได้นะครับ จะพลิกกลับก็ง่ายนะครับ อันนี้จะลงน้ำมันมันจะลื่นๆหน่อยๆนะครับผม โอเค เมื่อกี้พูดถึงใบเนี่ย S30V เนี่ย ความแข็งจะอยู่ที่ 58 หรือขึ้นไปถึงที่ 60 HRC นะครับ ทรงใบเขาบอกเป็นทรง drop point นะครับ เหมาะสำหรับการเดินป่าล่าสัตว์ hunting outdoor นะครับผม อารมณ์ประมาณนี้นะครับ มาวัดกันดูนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ก่อนนะครับ ใบอย่างเดียวเซตศูนย์ดิจิตอลนะครับ146 กรัม ถ้าเอาซองใส่เข้าไปด้วย 220 กรัมนะครับ เบาๆนะครับเขาบอกออกแบบมาให้พกพาได้เบาๆง่ายๆ สะดวกสะดวกสบายๆนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะไม่ได้ หนักอะไรมากนะครับผม เดี๋ยว ผมขอขยับกล้องนิดนึงนะครับ เราจะซูมเข้าไปแค่ ตัวมีดเพื่อให้เห็น ตลับเมตรผมนะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวจะวัดความยาวให้นะครับ แหมถ่ายเฉียวกล่องพอดีนะครับ เดี๋ยวให้ดูกล่องนิดนึง มีกล่องมาด้วยนะครับ ยังไงก็สำเนาจีนนะครับ มีโลโก้สติกเกอร์อะไรพร้อม 15006 Benchmade นะครับ Steep Country Hunter นะครับผม โอเค ข้างในมีอะไรไหม ข้างในก็จะปกติของเขานะเขาก็จะมี2ชิ้นนี้ให้นะครับ เสมออยู่แหละ เป็นเรื่องปกติธรรมดาของเขานะครับ ก็กล่องใส่สวยลายไม้เขียนว่าฮันนะครับฮันก็คือการล่านะครับ โอเค มาดูที่ใบวัดใบต่อนะครับ วัดเป็นนิ้วนะครับผม ยาวรวม 8 นิ้ว ประมาณ 5 หุนนะครับ ใบอย่างเดียวถึงตรงขอบด้ามโพลิเมอร์ด้านบนนะครับ 4 นิ้ว 1 หุน ด้ามนะครับ ก็ 4 นิ้ว 4 นิ้วประมาณ 4 หุนนะครับ 4 นิ้ว 4 หุน เมื่อกี้รวมกันเป็น 4 นิ้ว4 นิ้วบวก 4 นิ้ว 8 นิ้วถูกแล้ว 8 นิ้วประมาณ 6 หุนนะครับผม ครับผม โอเค มาดูที่สันนะครับ รายละเอียดเริ่มเยอะนะครับ ก็ขออนุญาตยาวนิดนึงนะครับ คลิปเดี๋ยวนี้มันก็จะยาวขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ต้องขออภัยด้วยครับเพื่อความรายละเอียดนะครับ 4 มิลนะครับผม เดี๋ยวต่อไปจะมีเวอร์เนียดิจิตอลนะครับ วัดให้มันเป๊ะๆไปเลย นะครับผม ปกติผมก็จะวัดที่ตรงโคนใบตรงนี้นะครับ ตรงใกล้ๆด้าม ใกล้ๆบนด้ามมันนะครับผม โอเค สนใจยังไงทักมาได้นะครับ ผมมีเล่มเดียวนะครับ แล้วก็ติดต่อเบอร์นี้ได้นะครับ แล้วก็ Facebook ผมชื่อนี้เลยนะครับ ค้นหา search ได้นะครับผม ส่วนอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรนะครับ ใครชื่นชอบก็ลองดูนะครับ ใบเนี่ยมันลื่นปาดได้ดีมากจริงๆ มันลื่นนะครับ ผิวมันเรียบลื่นนะครับ เนียนมากๆเลย สนใจยังไงทักมาก็มีทั้ง LINE Facebook โทรศัพท์TikTok Instagram YouTube แล้วก็ลงขายอยู่แล้วใน Shopee นะครับ ยังไงก็ทักมาได้หลายช่องทางนะครับผม เดี๋ยวอันนี้ก็จะลงไว้ใน Facebook ด้วยนะครับ แล้วก็ ใน Shopee มีขายอยู่แล้ว สนใจยังไงทักมาครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ